สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุดิน ราศีกันย์ ราศีมังกร แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะพาเพื่อนๆชาวธาตุดินมาส่อง soulmate ของพวกคุณกัน มาดูกันว่า soulmate ของพวกคุณในช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาทำอะไรอยู่เนาะ ซึ่ง soulmate ในที่นี้สามารถดูได้ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลยนะคะ คนแอบชอบแอบรักใครสักคนหนึ่งอยู่ก็สามารถดูได้ เพราะว่า soulmate ของเราอาจจะเป็นคนที่เราเคยคบไม่เคยคบเคยรู้จักหรือไม่เคยรู้จักก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ในชีวิตของเรา หรืออาจจะเป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็สำหรับคนที่แอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันด้วยว่าเขารู้สึกอย่างคุณเนาะ แต่ว่าเงื่อนไขของเราก็คือว่าเขาต้องรู้จักคุณด้วยนะ ถ้าคุณรู้จักเขาอยู่ฝ่ายด้วยอันนี้ดูไม่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดกันเลยละกันว่าคนโสดในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คนโสดธาตุดินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เก้าดาบเครียดหรือเปล่าเอ่ยบางท่านในช่วงนี้ อืม มีไพ่เก้าดาบเข้ามาบางท่านอาจจะรู้สึกเครียดนะคะ กับปัญหาหลายๆอย่างที่เราได้พบได้เจอ แล้วก็รู้สึกเหมือนนอนไม่หลับหาทางออกไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะสะดุ้งตื่นในตอนกลางคืน นอนไม่หลับฝันร้าย หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความเครียดของเราไว้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ อืม ไพ่จะสองเป็นไพ่สามถ้วย บางท่านอาจจะเพิ่งโสดมาหรือเปล่า แล้วก็ ยังรอคอยการกลับไปคืนดี การกลับไปกระชับมิตรความสัมพันธ์กับใครสักคนหรืออาจจะ จบมานานแล้วล่ะ แต่อยู่ดีๆก็ ผุดความรู้สึกขึ้นมา ปลุกตัวเองขึ้นมา คิดถึงเขา นอนไม่หลับ ฝันถึง อยากคืนดี อยากคุยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือบางท่านที่โสดมานานก็อาจจะรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายกับการโสดแล้วก็ได้นะคะ รู้สึกเหมือนอยากจะเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ เบื่อภาวะความเครียดของเรา อยากจะ ทำตัวเองให้ดูมีชีวิตชีวามากกว่านี้ก็เป็นไปได้ ขอหนึ่งใบให้เก้าดาบค่ะ เก้าดาบคืออะไรเอ่ย หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือน ฉันควรจะต้องทำยังไงต่อไปดีอะไรแบบนี้ ขอหนึ่งใบให้เก้าดาบค่ะ เก้าดาบคืออะไรเอ่ย แต่หวานมองว่าน่าจะเป็นคนโสดที่อยู่ดีๆก็ถูกความฝันเล่นงาน ฝันถึงแฟนเก่า ฝันถึงคนรักเก่า หรือว่าอยู่ดีๆก็นึกถึงคนเก่าๆผ่านไปพบไปเจออะไรมา แล้วก็กลับมานึกถึงคิดถึง แล้วก็อยากจะคุย อยากจะคืนดี อยากจะเอากลับมา อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการกับความอยากของเรายังไงนะคะ เด็กถือไม้เท้า บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ บางท่านอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตว่าควรจะต้องเป็นยังไง ควรจะต้องไปทางไหน บางท่านอาจจะเครียดเกี่ยวกับการเดินทางก็เป็นไปได้ หลายๆอย่างที่ ที่เราจะต้องฝ่าไปนะคะ เออ อาจจะรู้สึกเหมือนไม่รู้ว่าจะจัดการกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญต่อไปนับจากนี้ยังไง ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ The Lovers นะคะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เอ่อบางท่านอาจจะแอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งที่อยู่ห่างไกล แล้วก็อยากพูดอยากคุย อยากจะนู่นนี่นั่นกับเขา อยากจะเดินทางไปพบไปเจอแต่มันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานี้เนาะอาจจะรู้สึกมี passion นะคะ แต่ว่าเราเองก็ก็ยังค่อนข้างเครียดอยู่กับปัญหาหลายๆอย่างที่ได้พบได้เจอ หรือบางท่านที่รู้สึกเหมือนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า ใจของเราอ่ะมันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะเออแต่สถานการณ์ของเรามันมันยังหยุดอยู่แค่เนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็ได้เนาะ สถานการณ์หลายๆอย่างในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะคะชาวธาตุไฟเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเราจะรู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ เราจะรู้สึกว่าปัญหาหลายๆอย่างมันดูยิ่งใหญ่กับเราจังเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ห้าไม้เท้าสองไม้เท้าเด็กถือเหรียญแล้วก็ Justice มีไพ่ Justice เข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายเป็นผู้พิพากษาทนายความก็ได้มีไพ่ Justice เข้ามาบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความสับสนเกิดขึ้นมีการคิดชั่งใจมีการตัดสินใจเหมือนพยายามจะชั่งใจนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับตัวเราบางท่านอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ชั่งใจว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่าและในตอนนี้อาจจะเพิ่งเป็นคนโสดแบบหมาดๆเป็นคนโสดแบบงงๆก็เป็นไปได้เนาะอืม ขอดูไหม Justice ค่ะ Justice คืออะไรเอ่ย เหมือนในช่วงที่ผ่านมาเราพยายามจะหาจุดคุ้มทุนของเรานะคะว่าเราควรจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่ามันดีกับเราที่สุดเลยแบบเนี้ย The Hermit อีกต่างหากคิดมากเนาะคิดมากตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและดูท่าทางจะต่อยาวไปถึงอนาคตเลยนะคะชาวธาตุดินระมัดระวังเกี่ยวกับความคิดของเราบางทีมันจะกลายเป็นความคิดที่เยอะมากจนเกินไปเพราะว่าเราอาจจะพยายามใช้ความรอบคอบเพื่อให้เราสามารถที่จะไปได้แบบปลอดภัยที่สุดแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะว่าเราจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนาะ มีไพ่ The Hermit เข้ามาบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันและลัคนากันนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนก็ได้เป็นนักวิชาการอะไรแบบนี้บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการคิดประมวลผลหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเกิดขึ้นบางทีจะทำให้เราเหมือนคนที่มีความอมทุกข์อยู่ในนั้นมีความหมองเศร้ามีความจิตตกคิดเยอะเกินไปไพ่ใต้สำไพ่คิงถือเหรียญด้วยคิดจนไม่อยากจะคิดแต่สุดท้ายก็ยังคิดอยู่ดีแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัดสินใจอะไรได้หรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะ ทีนี้มีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่น้อยกว่าก็ได้บางท่านในช่วงนี้อาจจะยังรอคอยโอกาสรอคอยความหวังอะไรบางอย่างอยู่ถ้าแอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งก็คงอยากที่จะ คุยกับเขาสานความสัมพันธ์กับเขารู้สึกดีๆกับเขาอยากจะเข้าหาเขาแต่ก็ ด้วยความว่าเราเป็นเราด้วย เราก็เลยไม่อยากที่จะออกตัวแรงหรือทำอะไรมากมาย ที่ผมบอกนะคะว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราเผชิญในตอนนี้เราจะรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเรามากๆเลย ถ้าเราแอบชอบใครสักคนหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่ามันยากกับการที่เราจะทำให้เขาเข้าใจหรือว่ายากต่อการที่เราจะสานความสัมพันธ์กับเขาในช่วงเวลาเนี้ยหรือถ้าบางท่านที่รอคอยการกลับมาคืนดีกับใครสักคนหนึ่งอยู่ บางทีเราก็อาจจะอยากนะ แต่ก็อยู่ในที่ของตัวเองดีกว่า รอให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามา พอเขาไม่เข้ามาเราก็เครียดนะคะ อืม หรือบางท่านอาจจะเป็นการวางแผนเกี่ยวกับชีวิตการงานการเงินอนาคตการเดินทางเลยก็แล้วแต่ แต่มันเหมือนเราเองก็ ก็รู้สึกอย่างที่ผมบอกนะคะว่ารู้สึกว่าปัญหามันใหญ่เกินไปอะตอนนี้ฉันยังไม่สามารถจะจัดการอะไรได้ทั้งนั้น ก็เลยเหมือนคนที่อยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็สะสมความเครียดเนาะ ทีนี้มีไพ่ห้าไม้เท้ากับไพ่สองไม้เท้าเข้ามา บางท่านอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ความพยายามของเราเราอาจจะรู้สึกเหมือนเราต้องพยายามของเราอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยๆบางท่านอาจจะรอคอยการกลับมาคืนดีกันกับใครสักคนหนึ่งคนที่อยู่ห่างไกล อาจจะเป็นคนเก่าคนใกล้ใครสักคนหนึ่งที่รอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกัน หรือว่ารอคอยอยากให้กลับมา พบมาเจอกัน แต่การรอคอยเนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกนะคะ เป็นการรอคอยที่เราก็รออยู่ในที่ของเรา แต่เราก็ไม่อยากที่จะขยับตัวหรือทำอะไรมากมาย เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงเพื่อให้เขากลับมาเนาะ คนโสดบางท่านก็อาจจะยังปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองยังไม่ได้ หรือคนโสดบางท่านที่แอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนมันมีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะคะ บางทีอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายมากจนเกินไปก็ได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้า ถ้าเราไม่ได้ตีกับใครอาจจะเป็นการที่เราตีกับตัวเองอยู่ มีความว้าวุ่นมีความสับสนจะคุยจะทักหรือเราควรจะต้องทำยังไง ส่วนหนึ่งบางท่านอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้ว จะตัดใจก็ยากลำบาก ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็เป็นไปได้ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะดูเหมือนให้ความสนใจคุณด้วย อืม แต่ว่าก็อาจจะมีอะไรบางอย่างให้ทำให้คุณมีภาวะงงๆเกิดขึ้น เพราะหนึ่งบางท่านอาจจะไปแอบชอบคนที่เขายังปล่อยวางความทุกข์ใจของเขายังไม่ได้ ปล่อยวางคนเก่าๆของเขายังไม่ได้ เลยทำให้เขาเหมือนจะรู้สึกดีกับเรา แต่ก็ สักพักหนึ่งก็ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น นึกออกไหมอืม เพราะฉะนั้นคนโสดในช่วงนี้ไม่ว่าเราจะแอบชอบหรือว่าเราคอยคนเก่าๆหวันมองว่าพยายามอย่าไปเครียดนะคะ คนโสดบางท่านที่ยังไม่ได้แอบรักแอบชอบใครยังอยู่เดียวๆยังอยู่คนเดียวยังไม่ได้อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับใคร หรือยังไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นน่ะก็ต้องระมัดระวังความเครียดของเราเอาไว้ แล้วก็ระมัดระวัง ปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันจะยิ่งใหญ่มากจนเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วหวันมองว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เพราะว่าเราอาจจะมีภาวะกลัว เลยทำให้เราเหมือนพยายาม คือพอเรากลัวมากจนเกินไปนะคะ ความมั่นใจในตัวของเรามันก็จะลดลง เออ มันก็เลยทำให้บางทีเราจะรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างมันดูยิ่งใหญ่กับเราจังเลย เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย เลยทำให้เรามีภาวะเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่มีความเครียดเกิดขึ้น ลองใจเย็นๆนิ่งๆเข้าไว้ สักพักหนึ่งมันอาจจะทำให้เรา สบายตัวมากขึ้นหรือผ่อนคลายมากขึ้นจนทำให้เราเห็นทางออกได้ง่ายมากขึ้นก็เป็นไปได้ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ โอเคทีนี้มาส่อง soulmate ดีกว่า soulmate ของชาวธาตุดินเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ soulmate ในที่นี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยพบเคยเจอก็ได้ หรืออาจจะไม่เคยพบไม่เคยเจอกันเลยก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะรู้จักกันแล้ว หรือบางท่านอาจจะไม่รู้จักกันเลยก็ได้เนาะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับ soulmate ของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ soulmate ของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ คนที่ไม่โสดก็สามารถดูได้นะคะอืมคนที่ดูคลิปปกติอยู่แล้ว สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้ มาส่องเฉพาะ soulmate ก็ได้นะ หรือถ้าแอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ก็เดี๋ยวรอดู อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีต่อว่าเขารู้สึกไงกับคนคนที่คุณแอบชอบอยู่ ห้าดาว soulmate ของคุณในช่วงนี้น่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ห้าดาบปรากฏขึ้นมาหนึ่งคือ เขาอาจจะเคยมีช่วงเวลาของการที่เขารู้สึกว่าเขาพยายามกับใครสักคนนึงมากๆ อืม เต็มที่ เต็มที่ที่สุดละในชีวิตที่ทำได้ แต่ว่าอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเขามองข้าม อืม มองไม่เห็นคุณงามความดี จนทำให้เขารู้สึกว่า พอดีกว่าตัดใจแล้วก็ถอยออกไป ล้มเลิกความตั้งใจทั้งหมดทั้งมวลเพื่อไปประคองชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น บางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆแล้วก็เหนื่อยที่จะพยายามแล้วก็ได้นะคะ หรือสองก็คือว่าเขาอาจจะถูกใครสักคนหนึ่ง ปล่อยเขาทิ้งกลางอากาศไปเลย คืออยู่ดีก็หันหลังแล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้เขางงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ยังให้ความสนใจอยู่ ยังรอคอยการกลับมาคืนดี ยังรอคอยให้ ให้หวนกลับมาอยู่อะไรแบบนี้มีความสงสัยนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นหายไปไหนแล้วจะกลับมาไหมอะไรแบบนี้ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบค่ะทำไมถึงเป็นห้าดาบ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ดีก็หายสาบสูญไปจากเขาโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเลยก็ได้นะคะขี้เกียจคุยอะไรแบบนี้ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินก่อนประสบกันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาคงจะมีความเหนื่อยใจหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น จนทำให้เขาอยากที่จะละความสนใจ แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองปล่อยวาง คือปล่อยวางสถานการณ์ แต่ว่าความรู้สึกอาจจะยังปล่อยไม่ได้ ยังมีความไม่สบายใจอยู่ในนั้น อืมแต่ก็ไม่อยากที่จะหันมาสนใจอะไรมากแล้ว เพราะว่ามันจัดการอะไรไม่ได้นะคะไพ่ใต้สุดเป็นไพ่ The Death อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานพยาบาลตำรวจเป็นทหารหรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้ หรือไม่ The Death นี่อาจจะเป็นคนที่เคยคบเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์แบบพลุบๆโผล่ๆนะคะ เอ่อหรือไม่อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้เนาะ สามดาบโอ้ มีไพ่สามดาบปรากฏขึ้นมาหวันมองว่าในช่วงนี้เขาเองก็สภาพจิตใจที่ค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกัน บางทีอาจจะถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ถูกปิดใจจากใครบางคน แล้วเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาควรที่จะทำยังไง หรืออาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้นะคะ ที่บล็อกและปิดกั้นตัวเองในช่วงเวลานี้ไม่เปิดใจรับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว มีไพ่สามดาบเข้ามาอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซัง แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้นะคะ เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจของเขา และทำให้เขามีความสับสนเกิดขึ้นในช่วงนี้ The High Priestess เอ่ออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆก็ได้นะคะ รู้กันอยู่สองคนเข้าใจกันอยู่สองคนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนาเนาะ หนึ่งดาบนะคะ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน โอเค ขอหนึ่งใบให้ ห้าดาบค่ะ ห้าดาบคืออะไรเอ่ย ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับอะไรบางอย่างจนทำให้เขาอยากที่จะหายสาบสูญตัวเองไปจากใครบางคนนะคะ สี่ถ้วย โอเค ชัดเจนอะ หวันมองว่าน่าจะเป็นตัวของเขาที่ที่ถอยออกไปจากใครสักคนหนึ่งมากกว่า ในลักษณะของการที่ ฉันเหนื่อยเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันมีทรายมาตั้งแต่อดีตแล้ว มีไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่เดอะเดท อาจจะรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ จนทำให้อยากจะหายสาบสูญตัวเองไปจากใครสักคนหนึ่ง จากบรรยากาศที่มันน่าอึดอัดนะคะ และในตอนนี้ก็อาจจะยังรู้สึก อยู่ว่าอยากจะพัก อยากที่จะถอยไปอยู่ เออ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ มันเป็นลักษณะของการที่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถอยไปแล้วจะกลับมาหรือเปล่า หรือควรจะต้องเอายังไงต่อไป แต่ตอนนี้ไม่อยากจะต่อสู้ ปล่อยวาง ปล่อยวางไปก่อน มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามา ถ้ามีการส่งพลังงานอะไรมาก็แล้วแต่ก็คงจะเฉยๆในช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เขายังมีความเจ็บช้ำในใจอยู่ก็เป็นไปได้ ทีนี้มีไพ่หนึ่งดาบกับไพ่ The High Priestess เข้ามา เหมือนเขาคงอยากจะเคลียร์ความรู้สึกหลงไหลอะไรบางอย่างในใจของเขา อยากจะให้ตัวเองดูโล่งๆนะคะ ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปในช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ เริ่มรู้สึกว่ามันดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกถึงความ ความคลุมเครือตลอดเวลา เลยทำให้เขาในตอนนี้เหมือนคนที่แบบ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉันจะเอายังไงต่อไป แต่ตอนนี้ฉันฉันถอยก่อนอันดับแรกเลยนะคะ หรือสองก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมา มีใครสักคนหนึ่งถอยออกไปจากเขา เขาก็คงจะรู้สึก รู้สึกแหละค่ะ ไม่ได้ไม่รู้สึก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย อย่างที่บอกเป็นไพ่คิงถือเหรียญเป็นลักษณะของคนที่หันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อาจจะถอยใช่ไหม โอเค ถอยก็ถอย งั้นฉันก็จะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เดี๋ยวสบายใจก็คงจะกลับมาเองมั้ง หรืออะไรประมาณเนี้ย เออ ทีเนี้ยพอมาปัจจุบัน หวันมองว่าคนที่ถอยไปก็ยังไม่กลับมา อืม เลยทำให้เขามีภาวะของคนที่มีความสับสนเกิดขึ้น มีภาวะอยากรู้อยากเห็นเกิดขึ้นว่า จะกลับมาไหม จะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วจะเอายังไงต่อไป เหมือนเขาก็ไม่รู้นะคะว่าว่าอีกฝั่งหนึ่ง จะเอาอยัางไงต่อกับความสัมพันธ์เนี่ยเพราะบางทีอาจจะหายสาบสูญไปเลยโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวในช่วงที่ผ่านมายาวจนถึงปัจจุบันเนาะ แล้วอาจจะเป็นตัวของเขาที่พยายามจะลองพูดลองคุยลองเคลียร์แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะดูเฉยๆบางทีอาจจะเป็นการทักทายแบบเบาๆก็ได้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะดูอ่านยากเข้าใจยากในช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะสร้างบาดแผลสร้างความรู้สึกย่ำแย่ในใจของเขาอยู่ก็ได้ โซลเมทของคุณในช่วงนี้ผมมองว่าไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่ เดินออกมาจากใครสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นฝ่ายที่มีใครสักคนหนึ่งเดินออกไปก็แล้วแต่จะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่วันมองว่าในใจของเขามีความเจ็บปวดมันมีความรู้สึกแย่อยู่ในนั้นนะคะไม่ได้ happy และมีความสุขอะไรมากมายขนาดนั้นเพียงแต่หนึ่งคือถ้าเป็นฝ่ายที่ถอยตอนนี้ก็คงจะรู้สึกเหมือนขอ ขอถอยก่อน อนาคตจะยังไงไม่รู้อาจอาจจะกลับมาสักวันนึงก็ได้แต่ว่าตอนนี้คงพอก่อนเออคงคงไม่พยายามสู้อะไรคงไม่พยายามอธิบายอะไรมากมายในตอนนี้ หรือถ้าเป็นฝ่ายที่เอ่อรอคอยก็อาจจะเป็นลักษณะของการอยากจะลองพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้มีความกระจ่างใจเกิดขึ้น แต่ก็คงจะยังไม่ได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกันนะคะ มีไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันอาจจะมีความเบลอๆอยู่ในนั้นอ่านยากเข้าใจยากอยู่นะ ทีนี้สำหรับคนโสดธาตุดินที่แอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะนึกถึงเขาไว้นะคะ ขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่คนโสดธาตุดินมังกรประสบการณ์คิดถึง เขารู้สึกไงกับคนโสดธาตุดินมังกรประสบการณ์ค่ะขอสี่ใบค่ะขอสี่ใบ เจ็ดไม้เท้า คิงถือดาบนะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน คิงถือถ้วยนะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกบางท่านอาจจะเคยคุยกันเนาะอืมเคยคุยเคยสานความสัมพันธ์เคยมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนเกือบละเกือบละเกือบละ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ชัดเจนหรือเปล่า สี่เหรียญนะคะไพ่ที่สองเป็นไพ่ The Devil นะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เอ่อความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ หวันมองว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเคยมีช่วงเวลาของการที่เขาดูเหมือนจะจีบจีบคุณหรือเปล่า คนโสดอืม ถ้าเขาเคยมีช่วงเวลาของการที่เขาเหมือนพยายามคุยกับคุณสนใจคุณหรืออะไรกับคุณให้คุณมีความงงๆว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย หวันมองว่า ช่วงนั้นเขาอาจจะพยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะพยายามที่จะเจาะเข้าไปในชีวิตของคุณ แต่ว่าคุณอาจจะดูนิ่งเกินไปหรือว่าดูดูเหมือนไม่ได้สนใจอะไรเขามากมายขนาดนั้นเลยทำให้ในตอนนี้เขาอาจจะหันหลังให้กับคุณแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นแล้วก็นิ่งๆกับคุณในช่วงนี้อืมเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะเหมือนคนที่แบบงั้นฉันไม่ออกตัวละไม่พยายามทำอะไรมากมายเนาะ เอ หรือถ้าเป็นคนที่พยายามที่จะคุยกับเขาหวานมองว่าเขาก็อยากคุยนะแต่ว่า ลองเช็คดูนะคะว่าพฤติกรรมการคุยของคุณการพยายามคุยของคุณอะบางทีคุณเหมือนคนที่ ดูอีโก้หรือดูแข็งเกินไปหรือเปล่าไม่ค่อยนุ่มนวลกับเขาหรือเปล่าเลยทำให้บางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือน เอ่อขอดูเชิงไปก่อนละกันดูท่าทีไปก่อนละกันอะไรแบบเนี้ย ไพ่ใต้สอบเป็นไพ่ The Devil นะคะบางทีมันอาจจะมีความหน่วงๆถ่วงๆอยู่ในนั้นความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเหมือนมองว่าเขาก็แอบรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกสนใจคุณอยู่นะคะชาวธาตุดินคนโสดแต่ว่า บางทีพฤติกรรมของคุณการแสดงออกของคุณอาจจะทำให้เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรืออาจจะรู้สึกไม่ชัดเจนอืมมันก็เลยทำให้เขาอาจจะมีความระมัดระวังตัวเองในตอนนี้เนาะมันมีไพ่สี่เหรียญเข้ามานะคะบางทีในช่วงนี้เขาอาจจะดูนิ่งมากขึ้นหรือว่าดูห่วงพื้นที่ของตัวเองมากขึ้นดูห่วงผลประโยชน์ของตัวเองมากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกดีกับเขาอยากจะพูดอยากจะคุยก็ลองใส่ความนุ่มนวลลงไปเนาะลองพยายามทำตัวชิลๆสบายๆบางท่านถ้ารู้จักกันสนิทกันก็ลอง ก็ลองปล่อยไปตาม feeling ดูบ้างก็ได้นะคะเออเพราะว่าด้วยความว่าเราเป็นธาตุดินด้วยบางทีเราอาจจะ ซ่อนความโรแมนติกของเราเอาไว้ลึกมากจนเกินไปจนทำให้คนที่อยู่รอบตัวของเราเขาเขาอ่านไม่ออกบางทีเราอาจจะพยายามปล่อยความโรแมนติกของเราออกมาแต่ว่า สิ่งที่เราปล่อยออกไปคนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นึกออกใช่ไหมอืม ขอหนึ่งใบเจ็ดไม้เท้าค่ะเจ็ดไม้เท้าคืออะไรเอ่ย บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเคยมาจีบนะคะเคยมาจีบเคยมาคุยเคยมาเยอะกับเราแล้วก็ หายสาบสูญไปหรือว่านิ่งไป drop ลงไป กลายเป็นเราไปแอบชอบเขาซะเองอะไรแบบนี้ในตอนนี้เพราะว่าเขาดูนิ่งมากขึ้นนะ ถ้าเป็นในลักษณะนั้นก็ลองปล่อยไปตาม feeling ดูนะคะเพราะมีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามา หวันมองว่าต่อให้ในตอนนี้เขาจะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่แต่หวันรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกอยู่ยังมีความชอบมีความรู้สึกดีๆอยู่เพียงแต่ว่า ถ้าเขาเคยพยายามแล้วเขารู้สึกเหมือนมันดูแข็งมันดูดิบเกินไปเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเขาต้องการความโรแมนติกอ่ะก็เลยไปมองหาอะไรที่มันสบายๆมากกว่านี้มากกว่า หนึ่งดาบนะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนไพ่ใต้สอบขึ้นควีนถือเหรียญอืม เจ็ดไม้เท้าเข้ามาพร้อมกับไพ่หนึ่งดาบคนโสดบางท่านเคยสารภาพรักกับเขาแล้วหรือเปล่าจ๊ะ บางท่านอาจจะเคยพูดเคยพยายาม อาจจะเคยบอกรักหรือสองเคยพยายามทำอะไรสักอย่างนึงที่มันค่อนข้างแข็งเหลือเกินนะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบมันจะดูเฉียบ อย่างเงี้ย เออซึ่งบางทีเขาอาจจะในที่ผมบอกนะคะบางท่านอาจจะไปแอบชอบคนที่เขามีความนุ่มนวลขอซอฟๆหน่อยนะมาแบบดิบๆมาแบบแห้งๆมาแบบเย็นชาไม่อ่อนหวานอ่อนโยนเขาอาจจะไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นลองพยายามปรับตัวเองให้มันดูเบากว่านี้ดูแล้วกันไพ่ใต้สอบเป็นไพ่ควีนถือเหรียญถ้าเราเคยมีช่วงเวลาของการที่เราพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อดับความทุกข์ของเรา ดับความไม่สบายใจของเรา อาจจะเป็นการพูด การคุย การเคลียร์ การชี้ชัดไปเลยอะไรแบบนี้ บางทีมันอาจจะทำให้เขา รู้สึกเหมือน ไม่อยากจะสนใจ หันหลังแล้วไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นแทน บางท่านอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบแอบรักแอบชอบ เราอาจจะเคยบอกเขาไปแล้วด้วยซ้ำแสดงออกอย่างชัดเจนเลย แต่การแสดงออกของเราบางทีมันอาจจะดูดิบเกินไปนะคะ เขาอาจจะรับไม่ไหวนะคะ ชาวธาตุดินโอเค เพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้เราแอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ มีไพ่คิงถือถ้วยเข้ามา ลองพยายามปล่อยความโรแมนติกของเราออกมา เพิ่มอีกนิดแล้วกันเนาะ เออ มันอาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขา เขาอยากที่จะหันกลับมาสนใจคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ เออ เพราะจริงๆเป็นไพ่คิงถือถ้วยผมมองว่าเขายังมีความรู้สึกอยู่ คือสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยมี something ใดๆก็แล้วแต่ไม่เคยมีช่วงเวลาของการจีบกันคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหวานมองว่าเขาก็สนใจนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างของคุณมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า อย่ามายุ่งกับคุณดีกว่า เออ ไปอยู่ในที่ของตัวเองดีกว่า ไปมองหาอะไรอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหวานมองว่าจากหน้าไพ่หวานรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกดีๆอยู่ จะมากหรือน้อยแล้วแต่กรณีของความสัมพันธ์ของแต่ละคนเพราะนี่คือการอ่านโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาก็ลอง ปล่อยอารมณ์โรแมนติกของเราออกมามากกว่านี้หน่อยละกันเนาะชาวธาตุดินเผื่อเขาจะได้ สนใจเรามากขึ้นหรือว่ามีความพยายามที่จะกล้าคุยกับเรามากขึ้นกล้าที่จะสานความสัมพันธ์กับเรามากขึ้นนะคะ โอเคค่ะคนโสดธาตุดินนี่คือความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงสิบห้าวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนี้นะคะสถานการณ์ของคนโสดในช่วงนี้เรามาระวังความเครียดเอาไว้ไม่ว่าจะเครียดเรื่องงานเรื่องเงินความรักความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรามาระวังความเครียดเอาไว้อย่าเครียดเยอะจนทำให้ทุกอย่างรอบตัวของเรามันแย่ไปหมดเลยนะคะ เอ่อเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าพอเราเครียดเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันกดดันเราจนทำให้เราตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงเป็นมดตัวน้อยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่จริงๆมดตัวน้อยก็สามารถที่จะลุยแหลกได้เหมือนกันนะปัญหาไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่วันมองว่าชาวธาตุดินเก่งอยู่แล้วสามารถที่จะรับมือได้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรแต่เราอาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็อย่าวนเวียนตัวเองอยู่ในเขาวงกตนานอืม คิดให้ดีแล้วก็ตัดสินใจ แต่ไม่ใช่การคิดแล้วก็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 ยังไม่รู้เลยว่าการคิดครั้งไหนมันดีที่สุดเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราวนเวียนสับสนหนักขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ คิดเท่าที่จำเป็นละกันเท่าที่ควรจะต้องคิดบางอย่างที่ไม่ควรจะคิดไม่จำเป็นจะต้องคิดก็ปล่อยวางไปนะคะ ทีนี้สำหรับโซเมทของพวกคุณในช่วงนี้หวันมองว่าเขาอาจจะ มีช่วงเวลาที่เขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์รู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เขาอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งถอยออกไปจากเขาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะถอยไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วในตอนนี้ก็เลยยังรอคอยการกลับมาคืนดีกันหรือว่ายังอยากที่จะพูดจะคุยอยู่แต่ก็ยังมีสถานการณ์ที่ทำให้เขายังอ่านสถานการณ์ไม่ออกเกี่ยวเป็นความยากลำบากอยู่อาจจะถูกบล็อกถูกปิดกั้นถูกปิดใจก็ได้หรือไม่ในช่วงนี้ อาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้นะคะที่ถอยออกไปจากใครสักคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกเหมือน ฉันคงจะต้องถอยก่อนในช่วงเวลานี้เพราะว่าสภาพจิตใจก็ย่ำแย่เต็มที อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้อาจจะกลับมาก็ได้ในวันใดวันหนึ่งเพราะว่ายังรู้สึกมี passion แต่ว่าในตอนนี้ขอไปพักผ่อน ไม่พยายามที่จะสู้ต่อดีกว่าอืมเก็บข้าวเก็บของแล้วก็หนีไปก่อนในช่วงเวลานี้นะคะบางทีอาจจะหนีมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ในช่วงนี้ก็ก็ยังซ่อนตัวอยู่นะคะ เอ่อทีนี้สำหรับคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่คือ soulmate เนี่ยสามารถดูได้ทุกกรณีความสัมพันธ์เลยนะหวานบอกแล้วเนาะทีนี้สำหรับคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่ที่บอกนะคะว่า ลองเช็คพฤติกรรมของเราการแสดงออกของเราว่าเราดูดิบๆแข็งๆแห้งๆเกินไปหรือเปล่า ลองพยายามปล่อยความโรแมนติกของเราออกมามากขึ้นอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนเขากล้าที่จะคุยกับเรามากขึ้นหรือว่าให้ความสนใจเรามากขึ้นก็ได้เพราะจริงๆจากหน้าไพ่ของเขาหวานมองว่าเขาก็แอบรู้สึกดีกับคุณเหมือนกันบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกที่เยอะด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะมาสนใจหรือโฟกัสอะไรมากมายเพราะว่าบางทีเขาอาจจะต้องการความโรแมนติกหรือความนุ่มนวลกว่านี้แต่ว่าคุณอาจจะดู นิ่งเกินไปแข็งเกินไปดิบเกินไปเย็นชาเกินไปมันอาจจะไม่ใช่แนวของเขาอะอืมแล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นแบบนั้นบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่แค่เป็นพฤติกรรมภายนอกที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกยังไงก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่า เราเองก็ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์หรืออยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นหรืออยากให้เขารู้จักเรามากขึ้น ก็ลอง drop ตัวเองลงมาแล้วกันเนาะลองพยายามปล่อยไปตาม feeling ดูนะคะอืมทำตัวสบายๆชิลๆบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องชัดเจนเด็ดขาดหรือแข็งหรือนิ่งมากจนเกินไปลองพยายามไปแบบนุ่มนวลดูบางทีอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูเข้ากันได้ดีมากขึ้นก็ได้หรือเขาอาจจะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นก็ได้อาจจะมาอยากเรียนรู้ทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นก็ได้นะ โอเคค่ะคนโสดธาตุดินและนี่คือคลิปพิเศษของพวกคุณในช่วงสิบห้าวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนี้นะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะเผื่อเราจะได้มีคลิปตามหา soulmate แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปละบ๊ายบาย